ประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์2564นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งจิตตั้งอธิษฐานขอพรปู่ภุชงค์นาคราชและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตานะครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้ายันองค์ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ และองค์รูปปั้นองค์ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ และองค์นี้เป็นองค์ ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับที่อยู่บนกองเงินนะครับ เป็นรูปปั้นต้นแบบนะครับ ศิลปะขอมครับ ที่ผมตั้งจิตตั้งใจนะครับจะหาประตูปัจจัยไปสร้างองค์ใหญ่นะครับนะ เป็นองค์สีเขียวทองนะครับ องค์ปู่ภุชงค์นาคราชองค์นี้นะครับ แล้วก็องค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตาลนะครับ จะเป็นองค์ขาวมุกทองนะครับ จะเป็นการปั้นลักษณะ ศิลปะขอมนะครับศิลปะขอม นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาขอ บารมีปู่ภุชงค์นาคราชและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตานะครับ มาจับไหนะครับเนี่ยครับไหทองคำนะครับจะเป็นไข่ ผมตั้งชื่อว่าในไหนี้จะเป็น ไข่เงินหรือไข่พญานาคราชนะครับในไหทองคำนะครับ ไข่เงิน ไหทองคำพญานาคราชนะครับ ก็จะเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับขอพรปู่ขอพรย่านะครับ องค์ปู่ภุชงค์นาคราชและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตานะครับบ้านธรรมนพเก้านะครับ ข้าพเจ้านายกำพิลมปัทมะอาจารย์เสี่ยท็อปธรรมนพเก้าขอกราบสักการะบูชา องค์พญาปู่ภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตาล บ้านธรรมนพเก้าแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอพรองค์ปู่เจ้า จงประสิทธิโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าและสมาชิกผู้ติดตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอทำนายทาย การเสี่ยงดวง ในไหทองคำนี้ จับไข่พญานาคราชเพื่อเป็นโชคเป็นลาภในหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์2564ขอให้องค์ปู่องค์ย่าประสิทธิโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าจะเสี่ยงทายทำนาย ไข่พญานาคราชนี้ขึ้นมาหนึ่งครั้ง ก็ขอให้เลขในไข่พญานาคราช เป็นเลขมงคลเลขโชคเลขลาภขอให้บารมีองค์ปู่พญาภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตาลณบ้านธรรมนพเก้าสถานแห่งนี้ ขอให้องค์ปู่องค์ย่า จงประสิทธิโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด มะสะนิวานาชาลิติมะสะนิวานาชาลิติมะสะนิวานาชาลิติขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดชะตาราศีแรงขอให้มีโชคใหญ่ได้เงินล้าน ถูกหวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ขอให้ข้าพเจ้านี้เป็นมือโชคมือลาภมือเงินมือทองจับไข่พญานาคราชไข่เงินนี้ เป็นเลข มงคล ขอให้บารมีปู่ภุชงค์นาคราชและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางทานจงประสิทธิโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ไข่ที่ข้าพเจ้าที่จะหยิบขึ้นมานี้ที่จะจับขึ้นมานี้เป็นเลขมงคล ขอให้ปู่ย่า จงดลจิตดลใจ ให้ข้าพเจ้าจับเลขมงคลนี้ได้ด้วยเถิดพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ โชคลาภประสิทธิ โอเคจับได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เลขในไข่นาคราชนะครับ จะเป็นเลข2ตัวนะครับ อยู่ในมือผมแล้วนะครับองค์ปู่องค์ย่าประทานโชคประทานลาภให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้เลขอะไรสำหรับ หวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 เลขขอพรปู่ภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาและองค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตาล โดยอาจารย์เสี่ยท็อปธรรมนพเก้าบ้านธรรมนพเก้านะครับ ได้มาแล้วนะครับ เบิ้ลเลยครับเบิ้ลเลยเลขเบิ้ลเลยครับ11นะครับ เลข11ขอให้ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภกับ องค์ปู่ภุชงค์นาคราช องค์แม่ย่าทองคำเทวีศรีปางตาลบ้านธรรมนพเก้า ขอให้สมดัง ปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง นะครับ